กองแกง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  สบายดีไหมตู้ ไปบัวลพาไปทั้งเลย
ไปนี่แหละ
ซื้อไปนี่เนาะ ตามอื้อเลยเนาะ บ้านป้าพนังเนี่ย ใกล้ฮอดหรือบ่
เออพอดีฮอตพอดีไปโล
โอ้ใกล้ฮอดไปแล้วเนาะอ้าวผู้เฒ่าได้ควายงามเนาะผู้เฒ่าอีเนาะ ขายซื้อรถแท็กเป็นไหน
ขับเป็นเด้
อ้าวได้แต่น้ำก้นมาแล้วเอากันเนาะ เออโดยโดยโดยขอบใจเด้อ ถึงแล้วครับปากพนัง เส้นทางนี้เราจะได้เอารถ ข้ามบักนะครับแต่ว่า เราบ่อยากข้ามเรือนะครับแต่ว่าเราอยากข้ามบักนะครับทุกคน โอ้สาวน้อยหากเลิกเรียนอีก โอ้โอ้ โอ้ ป้าขี่รถตามเลาะตามคลองนี่เลย โอ้โอ้โอ้ โอ้สาวน้อยก็มาจากโรงเรียนพอดี
โดย
โรงเรียนแล้วล่ะ
มสสาม
มส
สะอาง
มสสาง
โดย
โอ้ เฮาสิข้ามไปจากไหนบ้านนี่
ข้ามเรือไป
เฮือบ่
โดย
เขาเจ้าคือบ่บ่มีบักบ่
บ้านของเราใหญ่
โอ้ สุดยอดวะ
ขี่รถในน้ำอีกแล้ว
นี่แหละปากพนัง
ไอ้ข้าไปในแม่นั่นเนี่ย
แม่น โอ้โอ้ย เขาสิมาห้ามเฮาอยู่บ่นี่
มา
กำลังมาบ่ โอ้ ใส่ใส่ขนมหามาให้ผู้สาวหน่อย
เออขนม
น่าครับโอ้กินเพื่อแล้วนี่ฮะ
โอ้
อ้าวเจ้าได้ขนม
โอ้ยเฮาบ่อยากขี่ปานใดเหือเฮาขี่บ่เป็นเฮาย้าน โอ้ยน่าจะเอาแพมาเนาะ บ้านหยังน้องลาดนี่
บ้านปากพนัง
อ้ายสิไปอันบุรพาไกลบ่ ไปน้ำตก
ได้ ไก่
ไกลบ่
ไก่
ค่ำนี่ฮอดบ่
ทอด
ฮอดโอเค โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยน้ำไหลนะครับทุกคน อันน้องละ ให้เด้อ
ขอบใจ
พาเด้ออยู่อยู่มอใดแล้วนี่
มสาม มสาม
มสามเลยป้าเป็นสาวละ โอ้ขึ้นอย่างใดดีฮะบัดนี้เที่ยวซุมื้อบ่ บ่ย่านบ่อ๋อ
เคยแล้ว
บ่อ๋อมื้อเด็บไปโรงเรียนอยู่บ่อื่นนี่
อื่นบอก
สองไอ้น้องบ่นี่เล่นอะไร
บ่แม่น
โอ้โห
เป็นหมู่เดียว
โอ้หมู่เดียวมสอง อ่า มีได้เอาบักเนาะ
บ่
เออ โอ้ต้องเอารถใหญ่เนาะมันมายาก เอาไปเท่าละจะขั้นนี่
ตัวละสอง
โอ้เท่าละสอง โอ้ตัวนั้นน่ะขึ้นไม่ได้ตัวน่ะเอาขึ้นตัวนี้อย่างเดียว อืมเอาต้องลาไปก่อน โอ้เฮาจะได้ไปนำได้นี่สะสองขั้นนี่ ไปก่อนเด้อ ไปที่ละสอง
อ้าวผู้สาวล้ม
ฮะ อ้าว อุ้ย โอ้ยเป็นตาย่านเห็นคน โอ้ยเพิ่นว่าเอาไว้แต่รถใหญ่อะนะ โอ้ย ขึ้นเฮืออีกแล้วขึ้นเท่านึงละย่านย่าน เฮาบ่เคยเนาะ ไปเลยบ่ให้
เลยไปเลย
โอ้ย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  โอ้ สามคันบ่ได้บ่เฮ้ย ห่าน มาบ่เฮ้ย มาไหม อ๋อเสียวเสียวเสียว เสียวว่ะเสียวว่ะอุ้ยอุ้ย มันคือดึงด่างดึงด่างสิ โอ้น้องหล่านางสบายใจเนาะ เออ มื้อมันมีไปโรงเรียนมื้อเนาะ วันเสาร์ โอ้ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของพี่น้อง อ่า อ่าพี่น้องชาว เมืองบุรพานะครับการสัญจรไปมา เพราะว่า เส้นทางมัน อ่ามีแต่น้ำแต่ยัง การก่อสร้างมันก็ล่าช้านะครับเป็นสะพานเก่าน่าจะสมัยสงครามหมดเลยนี่ พังแล้วเพื่อนก็บ่ค่อยได้ซ่อมในอย่างเนาะต้องรอ อ่างบประมาณทางรัฐทางหลวงพุ่นละ อ่าบ่ว่ากันนะครับแต่ว่าประชาชนของเฮาก็ใช้ชีวิตแบบปกติ แบบเรียบง่ายสบายสบาย บ่ได้จมทุกข์จมยากเนาะอีหล่าเนาะ สบายเนาะ สบายคือเก่า ซิวซิว เมื่อเลยเด้อโชคดี <laughs> โอ้น้ำยังหลาย โอ้โอ้ เจ็บเบิดแอวได้เดี๋ยวนี้ฮะ แข็งเบิดกระตู เก่งเก่ง บ้านปากพนัง บรรยากาศยามแรง เมื่อแรงนี่หนาวบ่น้องล่ะหนาวแห้งบ่ อ๋อต่อ ปิกโกโล โอ้บรรยากาศ
ไอ้นั่นเอง
โอ้สำหรับอ่าแพใหญ่นี่เพิ่นเอาไว้สำหรับรถใหญ่นะครับ รถน้อยอย่างมอไซค์นะครับก็เอาเฮือเอาแต่ก็ดีเนาะเพิ่น save save ใช้เฮือสองลำประกบกันไป โอ้ย โอ้ในการบ้านนี่โอ้ไปเลยเนาะ ไปเลยป่ะ โอ้โอ้ขอบใจด้วยขอบใจด้วย โอ้ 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 เอาหมูค่อยมาเดี๋ยวใจนะ เอาหมูค่อยมาก่อน โอ้นี่ครับบรรยากาศ อันนี้เป็นสะพาน สะพานปูนที่ใช้สมัยพุทธละคิดว่าสมัยสงครามหมดละแต่ว่ามันพังมันอย่างหรือว่าสร้างบ่เสร็จกับบ่จักนะครับทุกคน มันก็เลยอ่าบ่มีทางข้ามแต่ถ้าหน้าแล้งนะครับข้ามนี้เลย หน้าแล้งสามารถย่างข้ามหรือว่าเอามอเตอร์ไซค์ข้ามนี้เลยครับน้ำสิพอปิ่มปิ่ม แต่ช่วงนี้น้ำลายก็ใส่แพกับใส่เรือ นะครับทุกคนบรรยากาศสุดยอด บ้านปากพนัง อันนี้เอาไว้สำหรับเรือใหญ่ครับเพราะว่ามันต้องได้ใส่เครื่องลากเนาะ โอ้บัก อ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าแพนะครับทุกคน แต่ว่าอยู่ลาวเขาเอิ้นว่าบัก นะครับสำหรับ เอาเรือเอารถใหญ่ข้ามไปข้ามมา นี่เป็นรถโดยสารนี่ บุรพาท่าแขก โอ้บรรยากาศยามแลงครับทุกคน มันไปทางไหนนี่บุรพาท่าแขก อย่าว่าได้ไปนี่
ไปนี่แหล้ว
โอ้ตัว หนึ่ง สองสามสี่ สามสี่คน โอ้รถอันนี้รอ รอข้ามบักนะครับเป็นรถโดยสาร บุรพาท่าแขก ยามแลงไทยบ้านก็มาอาศัยลำน้ำลำนี้แหละครับ อาบ เด็กน้อยแถวนี้บ่ค่อยย้านฝนบ่ค่อยย้านน้ำย้านอย่างกันนะ โอ้เลยมีแต่ลำบางใหญ่ สบายดี น้องละ พาหยังพาเด็กอาบน้ำบ่ โอ้แล้วล่ะ บ่หนาววะ อ่ะหนาวก็กินขนมคนละอัน
ใจเด้อ
โอ้เอาเอาให้หมู่น้ำ โอเคป้าเด็กน้อย บด
ใจเด้อ
โดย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 ละ โอ้นะครับทุกคน ปากพนังฮะ เออบ้านนี้เลยล่ะ ใช่เห็นยัง เออ สุดยอดสุดยอด โอเค
ตกน้ำสลับพูด
เท่าไรเจ้า
อันหนึ่งสามพัน
คันหนึ่งคันสามพันเนาะ เป็นหกสิบพันเนาะ คันละซาวนะครับทุกคนเป็นหกสิบพัน เบิดคืนแล้วบ่เจ้าเนี่ย
เนี่ย
กลางคืนก็อยู่นี่เลยอ๋อ อันนี้เลยล่อข้ามบ่นี่
แม่นบ้านนี่เจ้าของบัก
โอ้เจ้าของบักเออ